เวลาเย้
เดินหน้าเดินหน้าด้วย
โอ้โห
เฮ้ยชน
ซื้อให้สามคันเลย
บอกแล้วมันมีห้องน้ำอยู่ตรงนู้นทำไมไม่ไปอ่ะ มาเซเว่น
สวัสดีครับ นี่นะฮะคือรายการ
มา เซเว่
เอ้สุดยอดเลยและต่อ
แต่ที่นี่เราเคยมาแล้ว
ถูกต้องเพราะที่นี่เนี่ยมีชื่อว่า อี เอส ซี Space Bumper นั่นเองนะฮะของพี่พีททองเจือ
ปกติเรามาเราจะมาเล่นอะไร
สเก็ตบอร์ด
ใช่สเก็ตบอร์ด
เออแล้วอะไรอีก
โรลเลอร์อะไร
โรลเลอร์เบ
โรลเลอร์เบดใช่
ด
แล้วอะไรอีก
จักรยาน
สกูตเตอร์ สกูตเตอร์ แต่วันนี้มาเราจะเปลี่ยนเราจะเล่นสิ่ง
นี่
อะไรคืออะไร
มันมันคือโกคาร์ทค่ะ
นี่นะฮะคือของเล่นใหม่ของประเทศไทยเลยนั่นก็คือ Mega Kit นั่นเองนะจากโมโนวิว
ตอนเมกาคิดนะเป็นหุ่นยนต์แบบแรกนะที่
ทำไม
เออ
สามารถลงไปนั่ง
ทำไมของ
เออ
แล้วก็บังคับยิงได้
ทำไมของล่ามีลูกกระสุนเยอะทำไม
เดี๋ยวเติมลูกเดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติม
เดี๋ยวเติมเอาลูกกระสุนเราสามารถเติมได้เลย
แต่แต่ลูกกระสุนเอเดนอยู่ในห้องไงเยอะเลย
ไม่ใช่ลูกกระสุน
ใช่เพราะเพราะลูกกระสุนเอเดนในห้องเยอะตรงนี้ก็เลยน้อยไงลูก
เรนชอบขโมยลูกกระสุนไปแอบใต้หมอนใช่ไหม
ใช่ ใช่หรือไม่
เอเดนชอบเปิดแกะมาไว้ลูกกระสุนเต็มเลยในห้องเอเดน
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวมามิจะอธิบายก่อนนะ เด็กๆเห็นอันนี้ไหม เขาเรียกว่าจอยสติ๊กสามารถบังคับผ่านจอยสติ๊กได้นะ แล้วก็สามารถยิงกระสุนได้เลย
เออ รู้ไหมว่าปกติเวลาเรายิงอ่ะถ้าแบบ sniper เราจะยิงแบบไหนแบบทีเดียวปัง
แต่เราจะมีปืนรัวด้วยนะ
อ่านี่แหละคือปืนรัว
ต้องอัดลูกกระสุนเข้าไปเยอะๆ เพราะว่าในหนึ่งวินาทีมันจะออกมาทั้งหมด
เออ
สิบเอ็ด ลูก
โอ้โหเยอะมาก อย่างนี้เลย
และเด็กๆไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเขาอ่ะมีแว่นมาให้ด้วย
ใช่ปลอดภัยแน่นอน
วิถีของกระสุนปลอดภัยนะ เราก็ใส่แว่นเวลาเรายิงนะ
วิถีของกระสุนมันจะมาโดนแถวบริเวณขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นได้สบายใจมากๆเลยนะอ่ะแล้วนอกเหนือจากนี้ฮัลโหลรู้ไหมเด็กอันนี้เป็นรถใช่ป่ะแต่รู้ไหมเราเล่นแบบยืนได้ด้วยนะ เออมันถอดออกมาเล่นได้สองแบบอ่ะไม่เป็นไรแต่ตอนนี้เล่นแบบรถเดี๋ยวเราเล่นเกมแรกกันเลยดีกว่ามันเป็นเกมผ่านด่านเพื่อจับเวลานั่นเอง
ง่ายมากๆเลยนะ ก็คือบังคับรถ
พลิกพิราฉีป่ะ
หนาว หนาวเหรอ
หนาวเฉย เห็นยึกๆเหรอ
เดี๋ยวเราจะมีเส้นทางให้เด็กๆขับนะ ให้ขับตามเส้นทางที่กำหนดเอาไว้ แล้วก็ไปยิงกระสุนที่เป้า ใครทำเวลาได้ดีที่สุดเนี่ย เดี๋ยวมามีจะซื้อรถคันนี้ให้
อุ้ย
เรียน
ต่อไปก่อนลาชิลา
นั่นไงเรียบ
ลาชิลา
นั่นไงเรียบร้อย
อันนี้แน่นอนอันนี้แน่นอน
โอ้ยเดนฉีล่าดา
เล่นบอกแล้วมันมีห้อง น้ำอยู่ตรงนู้นทำไมเราไม่ไปอ่ะที่เจียวมันดีที่เจียวมันดี
เอเดนเอเดน เอเดน
มันก็ลมมันเย็น ลมมันเย็นน้องมันอั้นไม่ไหว
มันไม่ไหว
เรียบร้อย
อ่ะ ตามนั้นนะบังคับให้ได้ตามเส้น
เออ
ว่าแล้วกินตุตุมาจากไหน
ทาง
กินเงินจากเกม
ใครทำเวลาได้ดีที่สุดจะเป็นเจ้าของเมกะคิดอันนี้ไป
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวได้เล่นให้ดู
อ่ะดูเส้นทางจากดาดานะ ถ้าดาดาขับไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวมามิจะบังคับเอง
โอ้โหเรื่องแค่นี้ง่ายมาก
ถ้าขับไม่ได้จริงๆนี่โอ๊ย
ดู รถมันแรงมากเลย
มันแรงมากเลย
แรงมากแรงมาก
เดี๋ยวเราจะจับเวลาดูนะว่าดาจะสามารถทำได้ไหม
รถรถรถ
จับเวลานะ
หนึ่งสองสาม
ไป เอาล่ะ นี่คือเส้นทางนะ เดี๋ยวเราจะตรงไปก่อนเลี้ยวแล้วเราก็จะลง
ต้องไปอ้อม
เห็นไหม
นู่นเราไปอ้อมทุ่นนู้นไปนู่นไปดูทุ่นนู้น
เห็นไหมอ้อมอ้อมไปตรงนู้นเลย
พอไปถึงทุ่นดำแล้วหมุนซิกแซกนะ
ไอ้วุ้ยดาห่วยมาก มาแล้วมาแล้ว เห็นไหมเห็นทุ่นไหม
ปั๊บนี่ซิกแซกไปซิกแซกไหมปั๊บนี่ทุ่นหนึ่ง
อ้อมทุ่นแล้วก็ซิกแซก
พี่แซกไม่เป็น
ปั๊บ นี่ไงมันดึงต้องต่อไปลูกปั๊บปึ๊บ
โอเค
ปึ๊บ
ซิกแซกให้ได้นะ ผ่านไปทั้งหมดห้าอันหลังจากนั้นเราจะมาหยุดตรงสติกเกอร์
อ่าแล้วเข้าจุด
สิ่งที่เราต้องทำตรงสติกเกอร์ก็คือยิง ยิง ยิงยังไงก็ได้ให้ป้ายหล่นว้าย หล่นแล้วหนึ่ง เอาสอง
อุ้ยหล่นแล้วสอง
อันสุดท้ายมาดู ล้มสามออกมากลับมา แล้วก็หยุดเวลา หนึ่งนาทีกับอีกสองวิ
มามีครับมามีเล่น
มาเดี๋ยวมีให้เล่นให้ดู
ห้าสี่สามสองไป
มีก่อน
โอ้ยมันนี้เร็วมากเออพอเบาแล้วเป็นเร็วอ่ะโหเด็กๆเล่นนะจะโหมันมีขับดีกว่าดาดาอีกอ่ะเฮ้ย เอาแล้วอ๋อติดแล้วติดแล้ว เอออ่ารู้แล้ว
ว้าว
ขาตรงนี้แหละเอ้ย
เฮ้ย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 
แล้ว ไม่โดน
ไกลเข้าไปเรื่อยๆ
โดนแล้ว
ได้แล้ว
มากลับมากลับมากลับมายังยังยัง เวลาของมามีคือหนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งนาที
ใครจะไปก่อนใครจะไปก่อน
พี่กินไม่ได้เลย
อ่า
อ้าว
เพื่อความปลอดภัยนะครับเด็กๆทุกคนก็คือใส่หมวกกันน็อกไว้ด้วย
พี่ลินคะเราเดิมพันนะถ้าเราทำเวลาดีเราจะ
ได้หนึ่งคันนี้ไปเลย
มามิจะซื้อ เมกะคิดให้
เฮ้ย
มามิติดต่อนายบอทไว้แล้ว
ซื้อซื้อซื้อจากโมโนวิวเลยเหรอ
อุ้ยโอ้ ยิงเฉยเจ็บเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งยิง พร้อมไหมพร้อม
ห้า สี่ สาม โอ้
ยัง
เอายัง ยังเลยผ่อนหายใจเฉยๆสามสองหนึ่งศูนย์ เฮ้ย
เร็วอะอ้อมไปเลี้ยวขวา
เร็วอ่ะ เร็วอ่ะเฮ้ยดูพี่กิรินดิ
ไป
เฮ้ย เออเขาเล่นเกมป่ะ เกี่ยวไหมคะไนล่ะ ไนล่าว่าเกี่ยวไหมเฮ้ยดูดิ เออถอยหลังถอยหลัง
เลี้ยวมา
หรือว่าเขาเล่นนี่นี่
เข้าจุด
โกคาร์ทโตไง
ยิงไปเลย เบี้ยวอะลูก
เบี้ยวเบี้ยวเอาไหม
เออ อีก
เฮ้ยโดนแล้วอีกอันหนึ่ง
อันกลางอันกลาง
เฮ้ย
อีกอันเดียวอันซ้าย
เอาเร็วอีกอันเดียวคีรินสู้เฮ้ยโดนแล้วกลับมากลับมากลับมาก่อน หยุดเวลา คีรินทำเวลาไปได้ สองนาทีสิบแปดวิ ใครต่อ
ไนล่า
เพื่อความปลอดภัยของเด็กหญิงไนล่าหมวกกันน็อกนี้สร้างมาพิเศษสำหรับไนล่านะครับ
Blackpink in your area.
พร้อมไหมคะไนล่า พร้อมขนาดไหนคะ
พร้อมแบบ พร้อมแบบ
เฮ้ย อ้าวห้า สี่ สาม สองหนึ่งไป โอ้ยเร็วเร็วมาก แล้วแต่ตัวเฮ้ยได้เอเดนดูเอเดนทำยาก
ไปเร็วไปลงไปเลย
เฮ้ยไปเลยไปเลยเฮ้ยกระตุกกระตุกกระตุก เก่งเลยล่ะเก่งไปไปหมุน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 ตรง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  ตรงเอ้ยผิดผิดกดสองอันพร้อมกันสองอันพร้อมกัน เออ เอาเออสองอันพร้อมกันอันสุดท้ายแล้วกลวยสุดท้ายแล้วมา เข้าสีดำสีดำสีดำเพื่อไปยิง ไปเอายิง ยิง กลับนิดนึง กลับนิดนึง เย้ โดนแล้ว อันนั้นโอ้โห เอาไปตาย โอ้ กลับไปกลับไปกลับไป หยุดเวลา
โอ้โห
ไปไป
สุดยอด
สามนาทีสิบหกวินาที
เป็นพร้อมอยู่แล้วลูกกระสุนเอเดน
อ้าวเพื่อความปลอดภัยใส่สนับเข่า
ลูกกระสุนเอเดนใหญ่กว่าใครใหญ่กว่าใคร
โอ้โห
เดน
นี่คือกระบอกกระสุนเอเดนดูนี่
โอ้โห
เดนดู
เอเดนดูเอเดนดูโอ้ยเยอะไหม
พอไหม
คืนนี้หลับฝันดีแน่เลยมีกระสุนไปช่วยกบ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ไป เอาแล้วเอาโห
มองทางด้วย
มองด้วยมอง โอ้โห เฮ้ยเก่งอ่ะเก่งว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถูกต้อง เดินตรงตรงมาตรงมาโหปากปาก
เป็นอะไรทำไมต้องแมม
กัดฟันกัดปากเอเดนโค้งสุดท้ายแล้วเลี้ยวเอเดนโค้งสุดท้ายแล้วเลี้ยว เลี้ยว เอาเข้าสีดำเข้าสีดำลูกเข้าสีดำ
เข้าอยู่นู่น
เปลืองลูกกระสุน
เข้าอยู่นู่น
ผิดที่
หมุนหมุน เออเร่งยิง
ยิง
เข้าโดนแล้วยิง นั่นแหละ
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
ให้โดน
เฮ้ยนิดนึงลูก เฮ้ยอย่ายิง เฮ้ยอย่ายิง หยุดเวลามาเดินนะมา
เดินนะเดินนะเดินนะ
โอ้ยยังมีอีกเยอะ
กระสุนวันนี้มีอยู่แสนเม็ดไม่ต้องห่วง
เวลาตัวเองอยู่ที่เท่าไหร่มามี
เอเดนเก่งมากเลยอะ สองนาทีสี่สิบสามวิ นี่เป็นครั้งแรกของเด็กๆนะเด็กไม่เคยขับมาก่อน ไม่ได้ซ้อม
เพราะขับจากโกคาร์ท
เคยขับแต่โกคาร์ทของนายบอดโมโนวิวใช่ไหม
อันนี้เนี่ยคือเมกะคิดจากโมโนวิวเหมือนกัน
เมกะคิด เราไม่เคยขับมาก่อนถ้าขับครั้งแรกเนี่ยถ้าเป็นเด็กแล้วขับครั้งแรกได้ขนาดนี้มันมีว่าเก่งมาก
ใครๆก็ขับได้
ตอนนี้เนี่ยตัดสินใจแล้ว
ว่า
เวลาสูสีกันมากเพราะฉะนั้นจะซื้อให้สามเครื่อง
อุ๊ย
ไม่ดีใจเลยอ่ะถ้าอย่างนั้น
อ้าวดาดาดีใจนั้นของดาดาหนึ่งอันของมิมิหนึ่งอันของพี่ทิศหนึ่งคัน
อันนี้ของคิรินอันนี้ของเอเดนอันนี้
อ้าว
เอาสรุปว่า
แต่ตะกี้ไม่เห็นดีใจเลยไหนมามีพูดใหม่สิลองพูดใหม่ดูสิดูจะดีใจหรือเปล่า
เออ มามีตัดสินใจแล้วนะว่าเก่งขนาดนี้เนี่ยจะซื้อให้สามคันเลย
ว่าว่าอะไร เออ ได้อะไร
ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าคู่ควรกับรถคันนี้
เฮ้ยรถคันนี้สามารถใช้โทรศัพท์บังคับได้ด้วย ใช้โทรศัพท์ยิงได้ด้วย
เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
มามีจะบังคับผ่านสมาร์ทโฟน นี่ เอ้า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย พี่โลบังคับ
เฮ้ยน่าตกใจ
กระโดด
ว้า
เด็กๆ ไหนๆ เรามีแบบว่ายานเอาไว้ยิงกันแล้วเนี่ยมาตั้งป้อมตีกันไหม
เราก็มีแว่นตา
นี่ ต้องใส่
ขอหน่อยขอหน่อย
สำคัญมากๆ เราจะต้องใส่แว่นทุกคน และใส่หมวกกันน็อกกฎคือยิงกันสู้กันจนกว่าลูกกระสุนจะหมดหรือมีใครยอมแพ้ เราจะเล่นกันสองคนนะ คู่แรกจะเป็นไนล่าประลองกับคีริน แล้วคู่ต่อไปคือเราจะหาผู้ชนะไปเล่นกับเอเดน โอเคไหม หนึ่ง สองสามไป
ยิงไนล่ายิงไนล่าวิ่งเข้าหากลับไปหากลับไปหาพี่ลินวิ่ง เข้าไปใกล้ๆ ไนล่ายิงเลย
ยิงเลยยิงเลย ไนล่ายิ
ไนล่าเดินหน้าไนล่าเดินหน้าด้วย
ง
ไนล่าโหดมาก ไนล่า ไนล่าเดินหน้าไนล่า ไนล่าเดินหน้า
โอ้โห ไนล่าคิดว่าเราแพ้หรือชนะคะอันนี้
ลูกกระสุนเต็มรถเลย
เราโดนอัดเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนตัวออกมาให้เอเดนมาแข่งกับพี่คิริน
ไอ้ลุยเดินหน้าเอเดนเดินหน้ามาเอเดนเดินหน้ามาเร็วอุ้ยอุ้ย เอเดนเดินโอ้โหใส่ยับ
เอ้ยชนชน โอ้ เอ้ยเดี๋ยวอย่างนิ่งอะ
ได้เล่นถึงมาก เล่นถึงมาก เอเดนไม่ไหว
หมดแล้ว
เฮ้ยเอาเอเดนหมดยัง
กระสุนเอเดนยังไม่หมดเหลืออีกข้างนึง
เอ้า
ไหนจริงเหรอ ยิงด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพอแล้วลูกแสงมาเต็มแล้วลูก
วันน นะสนุกบันเทิงมาก ๆ เลย ตัดสินใจแล้วว่าจะถอยมาทั้งหมด สาม คันนะ เพราะรู้สึกว่าคุ้มมากซื้อ หนึ่ง ได้ถึง สอง นะ นอกจากจะเป็นยานรบยิงปืนสุดมันแล้วเนี่ย ยังสามารถถอดชิ้นส่วนออกมาเป็น balance board สุดล้ำจาก Ninebot S Kit ด้วย สาม คันที่ซื้อนะจะซื้อกับ Mono Wheel นะ เพราะเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ Ninebot by Segway อย่างถูกต้องแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะ สาม คันวันนี้ซื้อแน่นอน เพราะว่าเด็กเล่นสนุกบันเทิงมาก ๆ สุดท้ายอย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ กับกุมาร Travel ในช่อง Guy Haru Family ไปดูดีกว่าเด็กๆเล่นยังสนุกอยู่เลยขนาดแบบลมแรงฝนจะตกขนาดนี้นะ ยังไม่ยอมกลับบ้าน
ไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยถอยหลังทำไมไปข้างหน้า
มาแข่งกันไหม
ถอยหลัง